ผมจะบอกคุณ แต่วันนี้ผมรู้อีกจุดหนึ่งนะ ดวงของจั๊กกะบุ๋มเป็นยังไงบ้าง ดวงนี้จริงๆแล้วเป็นคนเกิดในท่ามกลางความรักฮะเป็นคนโชคดีอย่างเพราะเกิดเกิดปีแพะเดือนม้าวันม้าเป็นคนธาตุดิน
อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ
กับซินแสมังกรธนากรตันอาวัชนการ อะไรที่คุณอยากรู้ ถ้าผมรู้ ผมจะบอกคุณ แต่วันนี้ผมรู้อีกจุดหนึ่งนะ ดวงของจั๊กกะบุ๋มเป็นยังไงบ้าง ดวงนี้จริงๆแล้วเป็นคนเกิดในท่ามกลางความรักฮะ เป็นคนโชคดีอย่างเพราะเกิดเกิดปีแพะ เดือนม้า วันม้า เป็นคนธาตุดิน ดวงชะตานี้ต้องมีแผลที่หัวครับ อ่าในอันดับแรกนะครับ เพราะว่าม้าตัวนี้เป็นตัวเอี่ยวยิ่ง เป็นคนอารมณ์ร้ายโมโห มา คือ ไม่หนี แต่ไม่จ่าย อันนี้ในดวงเป็นครับนะเป็นคนมี ม้าอ่าไฟ ดินทอง เป็นคนพูดจาดี ออกสังคมเนี่ยจอดเจียซิง take care ดูแลเอาใจใส่นะแปลว่าเป็นคน present ตัวเองดี ดวงชะตานี้นะ ตั้งแต่อายุ สี่สิบสี่ ปัจจุบันนี้อายุ สี่สิบหก สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก เข้ามา สาม ปีแล้ว ดวงนี้ธาตุไม้ครับ ไม้มาทำให้ ดินนั้น เฉาลง มีไม้มาดูดโปรตีนดิน แล้วพอดีไม้มากระตุ้นม้าให้มีไฟมากขึ้น ดวงชะตานี้นะครับ เป็นดวงชะตาที่ บอกกันตรงๆ ไฟแรงเกินไป มีตัวการพนันเข้ามาติดอยู่นิดหนึ่ง นิดหนึ่งนะครับ แต่ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบเก้า ไม้มารบกวน ปีนี้ปีมังกรอีก ดินเต็มไปหมดเลย อ่าอันนั้นวุ่นวายแล้ว มังกร แล้วไอ้ตัวเจี๊ยกวนนี่ครับ ดวงนี้ปัญหาคือติดคุกเนี่ย ปัญหานี้ติดก่อนกรกฎานะครับ ถ้าเดินกันเต็มที่นะติดคุกอะ พลังมาก แล้วเข้าสู่หลังกรกฎาเป็นมังกรดินเต็มที่ ดวงนี้ไม่ต้องการดินไม่ต้องการไฟ จังหวะชีวิตนี่มาทั้งเดินไม้เดินดินไปจนถึงห้าสิบเก้าจากนี้ไปผมบอกได้เลยจั๊กกะบุ๋มจบแล้วครับ จบแล้วเฮียเอ่อ อันนี้คือพยากรณ์เบาๆ ถ้ารู้เวลาผมจะซัดให้มันยิ่งกว่านี้ รู้กันแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้โชคดี และดูกันต่อไปครับ สวัสดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง และกดแชร์ ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ